กฎอัยการศึก ทหารเข้มงวด แปด อำเภอจันทบุรี ตราดป้องกันสถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชา พลเรือตรีปารัช รัตนไชยพันธ์ รองโฆษกกองทัพเรือ ทร ชี้แจงกรณีผู้บัญชาการป้องกันชายแดน จันทบุรี และตราดลงนามประกาศใช้กฎอัยการศึกเพิ่มเติม ในจังหวัดจันทบุรี และจังหวัดตราดว่าสืบเนื่องจากสถานการณ์ความตึงเครียดด้านชายแดนไทย กัมพูชาส่งผลกระทบต่อชีวิตและความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่สอง จังหวัด กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรี และตราดจึงใช้อำนาจตามพรบกฎอัยการศึกพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศกฎอัยการศึกเพิ่มเติมในพื้นที่บางอำเภอ ซึ่งเป็นพื้นที่ตอนในของจังหวัดจันทบุรี และจังหวัดตราด เพื่อให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารมีอำนาจตามกฎหมาย ในการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ และดำเนินการบริหารจัดการ กิจกรรมบางอย่างเช่น การเตรียมพื้นที่ปลอดภัยให้กับประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติเช่นเดียวกับในพื้นที่ที่ประกาศกฎอัยการศึกไปก่อนหน้านี้